สวัสดีครับ วันนี้ ผมพ่อควานของน้องอายนะครับก็จะมา พาคุณพ่อคุณแม่คุณพี่และก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูน้องอายกินหญ้านะครับ มาปล่อยน้องอายกินหญ้าครับวันนี้ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม น้องอายจะเดินไปไหนนะ น้องอายก็ กินหญ้าอยู่ครับก็ปล่อยให้น้องกินหญ้าสักพักนะครับ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำให้กับ น้องอายครับก็ จะมีแต่ดินครับติดเต็มตัวครับ จากเมื่อคืนก็ยุงเยอะนะครับก็ น้องก็เอาดิน ใส่ตัวครับเพื่อไล่ยุงนะครับผม น้องเขากินครับ เขากินน่าอร่อยมากๆเลยครับดูครับ กินคำใหญ่เลยครับ วับ วับ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยครับผม ก็จะมีลมด้วยครับลมเบาๆครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ บรรยากาศ ที่ทุ่งนาครับ ทางนู้นก็จะเป็น สระครับสระน้ำสระของหมู่บ้าน ช้างหมู่บ้านตะกลาง ที่เห็นต้นไม้ ก็จะเป็นสระครับ ก็ไว้ใช้หน้าแล้งครับ ไว้ให้วัวไว้ให้ควายแล้วก็ไว้ให้ ช้างอาบช้างกินนะครับ น้องอายไปถึงนู่น น้องอายอายถอยถอย ไปเร็ว ถอยเรื่อยไหม ปุ๊บก็จะเดินถ่ายตามน้องอายไปเรื่อยครับ ก็ปล่อยให้น้องเขากิน หญ้าสักพักหนึ่งครับก็จะไป เอาน้องไปไว้ที่ฟากทางอีกฝั่งทางนู้น ก็จะเป็นป่าป่าไผ่ครับ ทีนี้ก็เป็นบ้านของน้องอายครับก็ ขึ้นโครง ขึ้นอ่าขึ้นซันไทยเป็น เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ ช่างก็จะมาเก็บงานวันนี้ครับเพราะหน้า จะเสร็จวันนี้ครับผม นี่ครับก็น่ารักดีครับ ตรงฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไว้ให้ พ่อควานกับลูกควานได้ ได้นอนเฝ้าน้องอายครับ ก็ช่างมาครับ ก็จะมาเก็บงานครับ ก็ยังหาเลิกหายาม ต่อไปก็จะหาเลิกหายามอ่าขึ้นขึ้นบ้านครับ ขึ้นบ้านน้องอายครับ ก็จะลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ดูนะครับ ว่าพิธีการขึ้นบ้านอ่าของช้างจะเป็นยังไงครับผม น้องอาย น้องอายกินเอากินเอาเลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับ อันนี้น้องอายก็ทาแป้งอยู่ครับ ก็อาบน้ำเสร็จก็น้องก็จะเป็นอันนี้เขาก็จะเล่นดินต่อครับ เปรียบเสมือนแป้งของ ของน้องครับ เปรียบถ้าคนก็อาบน้ำก็ต้องทาแป้งครับแต่ช้าง เขาก็อาบน้ำแล้วก็ต้องเล่นดินครับ เพื่อป้องกันยุงไม่ให้กัดเขาได้ครับ เขาจะใช้ดินเป่าใส่ตัวแล้วก็ไล่ยุงครับน้องอายหาอะไรน้องอาย โอ้คุณยายทั้งเถาวัลย์ทั้งหญ้าครับอยู่ด้วยกันครับมือขาวๆนี่ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ก็ไว้ใช้ให้น้องเขาอาบครับไป ถอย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 ไอ้ถอยถอยขี่ปะปะถอยถอยเดี๋ยวโดนสายไฟครับถอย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 เห็นไหมถอยถอยถอยเป็นไหมมาถอยเร็วถอยถอยถอยก็จะมีสายพลังเอ่อสายไฟด้วยครับกลัวน้องอายโดนครับเป็นมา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 นี่เร็ว ก็ยัง ไม่ปลูกหญ้าครับตรงนี้ครับก็ติดต่อรถ ไถไปแล้วครับก็ยังไม่มาครับ ก็ เราก็ได้พันหญ้าแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่พอนะครับ ก็จะ หาซื้อพันหญ้าอีกครับเพื่อปลูก ตรงนี้ครับไปให้น้องได้กินครับ ปีนี้ฝนไม่ไม่ตกเลยครับ ตอนนี้ที่นาก็ หญ้าก็ขึ้นแทนแทนข้าวแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไป เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไป ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพังน้องอาย Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับผม